ข้าวผัด
สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้มาพบกับคลิปกินอีกแล้วนะคะ คือเก่าเหมือนเดิม
ซุมนี้บ่เฮ็ดหยังมีแต่กิน
ตำบักหุ่ง ข้าวผัด ดักแด้ ปลาเผาปลาปิ้ง
อืมอืมอืม
ปลาแดก หื
มันปลาปิ้ง
ปลายังนี่
ปลายอน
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 เอ้า มันไม่ไม่ใช่ปลาเหรอ
นะปลา
ไม่ใช่ปลามหัศจรรย์
อันนี้อันนี้
ยอน
เหรอ
ที่แบบว่าแม่ย่าชอบกินเหรอคะที่วันนั้นอ่ะ
เออ
อันนี้ปลามหัศจรรย์ค่ะ
ใช่ใช่ใช่พ่อปูพ่อปู
ปลากดว่า
พ่อปูมากิน
ปลากดปลากด
พอกินหยังบ่ได้เด้
ไปพี่น้อง
มันมันอันเดียวกันอยู่บ่ปลากดกับปลาย้อนน่ะ
ไม่ไม่
เอาบ่บ่เอาข่อยนึกว่ามันปลากด
ปลายอนคือ
รสชาติเป็นไงคะ
ชิมดูมันมันมัน
เป็นปลาน้ำโขงหรือปลาแม่น้ำทั่วไป
ไม่รู้ว่าเขามาจากไหน
อ่ะพี่น้อง
เหรอ
ใช่ แต่ปกติเขาก็จะเป็นเนาะ
อืมแบบปลาคัก พี่น้อง
มือล่างบ่ละหัน
อันตอนตำบักหุ่งกับบ่ได้ล้างคือกัน
อืมมันเนี่ย
กำลังสิบอกว่าจั่งซี้ล่ะ
โอ้เครียดได้บัด
กินเบิดล่ะ
โอ้กินเครียดว่ะ
อืมเฉพาะมันแสบมันนัว
อืม
คือไหมล่ะคะยัง
สำนีก่อนพี่น้อง กินก่อน เดี๋ยวจะว่าทันครูติ้งกับครูพลอย
ไม่บ่ทันหมู่
ตำหงบดก่อนเด้อ
อืม อร่อย
บ้าก็ อย่าดีดเด้อ
ล่าสุดดีใส่หมู่ละ
นาสิดีใจมูมากกว่านะเบื้องทรงอ่ะเล่งมาทางนี้เลยอ่ะ
อืม
พี่ต้นเด็กหน่อยนะเด้อตอนเที่ยงอ่ะ
เฮ้ยขาดไปบ้างเนาะ
อืม คักเนาะ
มันเศร้าเต็มแล้ว <laughs> ไม่สบายได้หายใจหายคอเลย
อุ๊ย ว่าง
เฮ้ยบ้าง
ไม่ได้ดูตารางสอนแทนเลยอะ สอนแทนแล้วเหรอ ยังไม่ได้เซ็นอยู่เมื่อเช้าเนี่ย
เซ็นเด้อบ่ทันบ่ได้เซ็นได้คืนข่อยสอนแทนติ่งทันได้เซ็นอยู่
อืม
อืม ไว้ขี้ภาคถามประมาณสิบเที่ยแล้วบ่ได้เซ็นอยู่
จิ้มแบบปัญญอนผุละตัวเลย จับ
ก็ต้อนย้อนนี่ไปย้อนพี่น้อง
แต่ถ้ามันห่อนนะมันแซ่บ
พี่อ่อนดึงให้เนี่ยอันนึง แค่ซิมซื้อๆดึงเนื้อน่ะ
ดึงหยัง ไม่ไผไม่มันนี่เดี๋ยวแห่นไผโหลดแห่นมันโหลด
หนูไปล้างมือไหม
กระซามไม่ได้จับไหม
เจเจ ถ้าไม่กินมีตกนะ
หนูเอาตัวให้พี่เลยพี่เอาเนื้อให้เนี่ย
เอากลางหันเออนั่นแหละ
ว้าย
ของแซ่บ
เราก็ไม่เอาเป็นตอนให้เลยล่ะ
มันก็ของแซ่บ
ก็บอกว่าชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งเนาะก็บ่ได้ว่าเนาะ
หัว อืม
แค่อยากจะเบิ่งว่ามันจะรสชาติคือยังไง
อร่อย
คือปรากฏ
คล้ายๆกันแต่น่าจะแบบแข็งกว่าปลากดหรอ
มันกว่า
เหมือนปลาเนื้ออ่อนเนี่ย
มันจะมันกว่าใช่ไหม
อืม
ดูแล้วน่าจะมีไขมันหลายกว่า
ปลาย้อนมาสั่นพี่น้อง
แต่ว่าในความคิดเนี่ย พี่ว่าปลายอนเนี่ยเอาไปหมกเด้แซ่บ
ปิ้งอะแซ่บเอาว่ะ
นะ
คันหมกมันสิเป็น นิ่มๆ
มันมันซุยเด้
หมกกะซีหมกกะซีเสมันดีเลยเนาะ
ใช่
จิ้มกับเขาอ่ะ
อืมใช่ เศร้ากัน เมื่อแรงก็จะกินตำหุ่งอีก
แม่น
ไม่ได้